ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผม Crazy Korn นะฮะเราอยู่เกมมือถือนะครับผม Monster Quest นะครับก็ มันจะออกแนวคล้ายๆโปเกม่อนนะครับผม ที่ดูมานะไปครับผมเข้าไปเลยนะครับก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับผม นี่ก็เหมือน คือตอนแรกนะครับก็จะมีเนี่ยที่บอกว่ามันคล้ายโปเกมอนก็คือมันจะมีให้เลือก เห็นไหม monster นะครับ มาอะไรนะมาให้ น้ำไฟเหมือนโปเกมอนภาคแรกเด้ หรือภาคอื่นๆนี่แหละมันก็จะมี3ตัวหลักตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตอนแรกจะให้เราเลือกเพศด้วยนะครับก็ไปลองกันดูแล้วกันอ่ะอันนี้แล้วแต่ชอบครับผมเพราะมันความยากมันเท่ากัน นะครับ3ดาวนะ Person and Defense เนี่ยนะดาวนะครับ Person and Defense ดาว Heal and Damage นะครับก็ อันนี้ DPS and Burn นะครับผมก็เราสายไม้อยู่แล้วนะครับผมเล่นโปเกมอนก็ไม้นะอ่ะเลือกไป นะครับตรงนี้แล้วแต่นะครับว่า ใครจะเล่นอะไรยังไง นะครับผมเดี๋ยวไปลองเล่นดูสักครู่แล้วกันนะครับ เอาละครับผมก็เกมการต่อสู้ก็เหมือน นี่เลย โปเกมอนเลยนะครับผมตัวตัวแล้วก็มีการเปลี่ยน ตัวละครด้วยอ่ะอันนี้มันจะสอนอะไรวะ HP อะไรสักอย่าง นะครับผม นะครับแล้วก็มีระบบแพ้ทางกันด้วยนะครับผมซึ่งมันจะมีบอกตรงนี้ นะครับว่ามีกระดาวหรืออัพนะครับผมอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับนี่มันก็สอนในเรื่องของ skill อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็การจับ monster ด้วยนะครับผมเหมือนประมาณว่า ตีสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เนี่ยกดปุ่มตรงนี้ที่มันสอนนะครับผมเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาดูการจับกันนะครับก็แค่โยนเข้าไป นะครับผม นะจากนั้นก็มีการให้อาหารด้วย นะครับ โยนไปอีกทีหนึ่ง นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมการจับก็ ง่ายๆแบบนี้คล้ายๆโปเกมอนเลยนะครับคาดว่าน่าจะ ประมาณนั้นแต่มันเรียกว่ายาปินะครับผมได้มาแล้วนะครับผม อีกหนึ่งตัวละอีกหนึ่ง monster นะครับผม โอเคก็จะมีระบบเนื้อเรื่องนะครับใครสนใจก็ตามนั้นไปเลยนะครับผม ทีนี้การเล่นเกมของมันก็คือ เดินตาม quest ตรงนี้นะครับด้านซ้าย นะครับผมเนี่ยครับกดคลิกปุ๊บมันก็เดินไป แค่นั้น ง่ายๆนะครับให้ทำ quest อะไรก็ทำไปนะครับผม อันนี้คืออะไรวะ โอเค ก็ไม่รู้แหละคืออะไร อันนี้ <laughs> อะไรอ่ะเราทำ quest มา confirm ไป ปึ๊บทำ quest เอาตังค์ใช่ไหมเนี่ย ก็ทำ quest เอาของ โอเคก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปตอนสู้ก่อน มาแล้วครับตัวละครก็จะเดิน ไปทำ quest เรื่อยๆนะไม่ต้องทำอะไรเยอะง่ายๆครับผมเกมนี้ ชึบ อันนี้อะไรเอ่ย กดคลิกเข้าไป เหมือนเข้ามาต่อสู้ครับผมทีนี้ให้ดูกันเลยนะครับแล้วมันจะมีเวลานะครับ มีตัวละครเราสามารถกดดูStat level นะมันขึ้นศูนย์ก็ไม่รู้ นะครับฝั่งศัตรูกดได้ไหมนี่ครับดูความสามารถของศัตรูได้ นะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง เหมือนจะไม่มี auto นะเกมนี้ไม่เห็นมีเลยหรือยังเล่นไม่ถึงก็ไม่รู้นะครับผมskill ครับกดค้างสามารถดูได้ นะครับ แล้วก็นี่เห็นไหม ดูได้นะครับมีเหมือนจะเป็นกระสุนนะผมเรียกว่าเป็นกระสุนแล้วกันลองกดใช้ด้วยนะเห็นไหม ถ้าได้เปรียบมันจะขึ้นแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้คือเป็นการ เมื่อกี้เหมือนให้จับอะนะครับแต่ว่าต้องรออีกสักทีนึงแล้วกันนี่ฮัลโหลใส่ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นการเปลี่ยน monster นะครับผม นะโอเค ตีไปก่อนหนึ่งทีตึ้มตายเลยทีเดียว ทีเดียวม้อยนะครับผมก็ ประมาณนี้แหละนะครับการเล่นนะครับแล้วคาดว่าน่าจะมี ลีกมันด้วยนะ หมายถึง PVP นั่นน่าจะมีแหละนะครับเกมแนวนี้มันต้องมีอยู่แล้วselect ต่อไป ไปชั้นต่อไปครับผม นะ F2 ไปเลยนะครับอันนี้เหมือนเป็นการไต่ อะไรสักอย่าง <laughs> นะครับ ก็ลองเปลี่ยนตัวกันให้ดูแล้วกันปุ๊บ นี่ เปลี่ยนตัวปุ๊บเราก็จะโดน แยก turn นะโดนแย่ง turn ไปนะครับก็ ค่อยๆใช้กันด้วยแล้วกัน โอเคครับง่ายมาก นี่มีมอนแบบเท่ๆด้วยเกมนี้มอนมันจะเน้นแบบเท่ๆอะไรประมาณนี้ นะครับผมอันนี้น่าจะเป็น rank แหละผมว่า นะเป็นอ๋อเป็นหอคอยนี่ นี่ Tower of Paragon นะครับผม โอเคอันนี้เป็นยาบีของเรานะครับเดี๋ยวค่อยมาเข้าไปดู นะครับ เอาละครับผมก็การต่อสู้ไม่ยากอะไรเนาะนะครับผมทีนี้เขาจะมาสอนในเรื่องlevel up นะครับ Reach Yabi small EXP นะครับ Push อะไรสักอย่าง นะครับน่าจะเป็นการ up EXP อ่านผิดเปล่าไม่รู้อ่านผิดแหละ ครับเป็นการ up level ครับผมกดตรงบวกตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้พวก small นะครับผมบวกเข้าไป อะไรประมาณนี้อันนี้ small หมดแล้วใช่ไหม Small Pet หมดแล้วนะครับผมก็ ง่ายๆแบบนี้เลย เนี่ยครับคือการอัพ เลเวลอ่ะแล้วก็เข้ามาดูแล้วกันนะครับผมมันจะเป็นในเรื่องของ skill นะครับต่างๆ สามารถ เปลี่ยนตัวละครได้เลยนะครับผม โอเค Evo ได้ด้วยนะครับ กดปุ๊บมันก็จะไปที่ Quest Evo นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับผม กด selection นะครับนี่ Rabbit Master นะครับผมกดไป Battle เลย นะครับ ก็คือ เหมือนทำภารกิจนั่นแหละมาเลย นี่ ค่อนข้างที่จะ ถึงนิดหนึ่ง อะไรอะไร อ้าวไม่ตายติด โดนก่อนครับผม ม้อยเลยทีเดียวเชียว นะครับมาตัวเรา ต้องมาสู้กันหน่อย หวด ตานี่เชิญเข็มก็ให้หันติมาครับผม โดนแครอทเอาไปแดกไม่ตายครับ งานงอก เอา ไม่งอกครับผมก็ นี่แหละฮะ จบนะครับและบิดที่เพิ่งเลือกมาตัวแรกนะครับ <laughs> โอเค อ่ะทีนี้เรียบร้อย The Evo Complete นะครับ Evolution ยาบินะครับผมก็เนี่ยครับ มาทำ quest เสร็จปุ๊บ Evo เลย นะครับก็จะล่างก็จะพัฒนาขึ้น แบบนี้ วิ่ง เป็นไงโปเกมอนชัดๆนะครับ นี่เป็นในตัวเมื่อกี้แหละนะครับผมมา ครับความสามารถก็จะเพิ่มขึ้น นะครับนู่นนั่นนี่พลังเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ กดที่ดูอันนี้เลยนะครับผม อ่านไม่ออกจีนี่ <laughs> นะครับเหมือนเป็นการ random status นะครับเนี่ยถ้าไม่เอาก็ reset ไปนะครับแต่ว่าเอาไปก่อน นะครับ ปุ๊บ attack 6 defense -3 อะไรอย่างเงี้ยคือ ต้องมา random กันเองนะครับ talent ครับผม อัปเกรดไป หมด โอเค ก็ อัปเกรดได้นะครับผมเลยกดไปดูเลยปุ๊บ confirm ปั๊บมันก็จะไปบอกว่า ทำการ craft item นะอะไรอย่างนี้เกมนี้มีครับของ นะครับ หนึ่งทำกี่อันก็ craft ไป เห็นไหม นะครับแค่นั้นเอง นะครับ craft เสร็จปั๊บก็มาอัปเกรดต่อเนื่องครับผมต่อมาก็จะใช้ขั้นอื่น อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมนี่ skill คือ level up แล้วนะครับ ability นะครับใช้หินตัวนี้นะครับผมซึ่งยังไม่มีนะครับผมก็ ไปหาเอากดคลิกได้ไหมปุ๊บ หาจากไหนล่ะ Store <laughs> นะครับโอเคนี้เป็นพวก ไอ item นะยังให้ดูไม่ได้ยังโชว์ไม่ได้ นะครับนี่มีสองที่สองที่ด้วย นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมตัวอื่นก็เหมือนกันนะฮะก็ up level นะครับ อะไรอ่ะ evo นะครับตัวนี้โอ้ จะดีเลเวล50เลยว่ะ นะครับตัวนี้25เงื่อนไขไม่เหมือนกัน Complete Matter อ่ะก็คือเอาง่ายๆกดคลิกปุ๊บมันก็จะไป นั่นแหละ นะครับอันนี้เป็น Forest Lord โอ้เลเวล55เลยนะครับก็อย่าพึ่งดีกว่านะครับเลเวล55โหดเกินไปก็พยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ โอเคตัวเกมมีอะไรอีกบ้างนะครับผมอันนี้ดูแล้วนะอย่าปิดมาทำไม item ครับผมก็ค้าให้ดูเมื่อกี้นะครับ this part นะครับผม เหมือนเป็นการ ไปดูก่อน ลืม หาของปะใช่ไหม อ่ะนี่ไงนี่ไง กดนี่ก่อนนะครับเอา อ่ะตัวนี้ไปแล้วกัน attack ไปเลย5ที ไม่ได้ต้อง3ตัวว่ะ เหมือนการหาของอ่ะ เอาง่ายๆดีกว่ากดปุ๊บ2ชั่วโมง ได้ไหมไม่ได้อากาศแบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับให้มันไปหา item นู่นนั่นนี่นะครับไม่มีอะไรส่วนอันนี้เป็นกระเป๋าของเราด้านหลัง นะครับว่ามี item อะไรบ้างนู่นนั่นนี่ use ได้ นะครับผม use ก็คือนับเวลนั่นเอง นะฮะ โอเคจากนั้น map ครับผม ออกไปเลย map คืออะไร ก็คือแผนที่ นะโอเคเข้ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับว่า ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะครับผม ก็ดันนู่นเลย100มาถึง80กว่านะครับโอเคมี challenge ด้วย นะฮะ ไปดูกัน challenge คืออะไร นี่ครับผมก็ กดดู challenge นะครับก็คาดว่าจะเป็นการต่อสู้แหละ นะฮะ เป็นการต่อสู้จริงๆด้วยก็เดี๋ยว ข้ามเลยแล้วกันนะครับการต่อสู้ก็ไม่น่าจะ มีอะไรที่ นั่นแหละนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ นะฮะก็มี tower เอาก็คือมีนั่นแหละ เป็นคล้ายๆแผนที่เอาไว้ลุยนั่นแหละนะครับผมออโรราคืออะไรวะเอาคือเมืองนี้นั่นเองนะครับต่อมา shop ครับผม นะก็ซื้อของขายของซื้อของอย่างเดียวสินะครับนี่มีซื้อ สองตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็มี costume ของตัวเองนะครับผมเห็นไง โอ้โหสาย costume มาเต็มนะครับได้หมด นะโอเคก็ไปลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ shop นะครับผมด้านบนก็จะมีพวก event quest ต่างๆนะครับผมก็ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปรับด้วยนะครับก็จะได้ item นู่นนั่นนี่ นะครับรายวัน รายสัปดาห์นะครับแล้วก็มี extra นะฮะ โอเค นะครับผมBattle Pass นะครับเข้าไปดูนิดหนึ่ง มันคืออะไรมันคือ PP ใช่ไหมไม่ใช่นะครับมันคือ คล้ายๆเกมอื่นๆแหละนะครับผมก็ไปรับ item นะฮะ PP ผมไม่รู้นะว่ามีไหมแต่คาดว่าน่าจะมีหลังๆแหละนะครับผม ก็ไปลองดูแล้วกันครับเกมนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังปลดล็อกไม่หมดนะครับโอเคครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ ไหมอ่ะดู setting กันก่อนดู setting กันก่อนแล้วกันนะครับตอนนั้นก็จะเป็น อีเมลแล้วก็เพื่อน นะครับนี่ก็ ไป add เอานะครับผม setting อ่ะมาดูกัน นะครับมีปรับ high high low นู่นนั่นนี่โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ Battle Effect ด้วยไหม Use Low Effect ไหมนะครับก็แล้วแต่นะครับ Audio เสียงนะครับผมแล้วก็การอันนี้อะไรวะแจ้งเตือนต่างๆใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเค ลองปรับ High สิ โอ้รับ High ไม่ได้ว่ะ นะครับเครื่องไม่ถึงนะครับไป Battle Effect โอเค High ก็ แนวๆนี้นะครับโอเค งั้นไปละนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe อะไรก็ได้แล้วแต่ถนัดนะจ๊ะแล้วไว้เจอกันครับผม